ยาวมา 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 นี่รถเบนซ์ของอีพ่อมาแล้ว มื้อนี้ยืมรถเบนซ์อีพ่อไปส่งพัสดุหรือว่าไปส่งของ ไปส่งกระติบข้าว รถเบนซ์คันนี้นะ มีประวัติกับข่อยแบบลึกซึ้งแท้เด้อ สิมาเว้าให้ฟัง เอาเรื่องไปส่งกระติบข้าวก่อนเนาะ นี่ เตรียมส่งให้ทุกคนเด้อจ้า เนี่ย เอาใส่ข้างหน้า ข้างหลังมันบ่ว่าง เบิ่งข้างหลังแล้วก็มีทั้งไอ้อิหยังก็เครื่องพ่นข้าวพ่นน้ำลาวนี่ล่ะ รถอันนี้มันเป็นรถใช้งานตลอด บ่มีว่างเด้อข้างหลังก็ เดี๋ยวก็หญ้า เดี๋ยวก็อิหยังอยู่หั่นล่ะ รถคันนี้นะ ตอนข่อยไปสอบใบขับขี่ ข่อยขี่รถคันนี้ล่ะไปสอบนะ แล้วสภาพข้างหลังกระบะก็แบบนี้เลย มีทั้งหญ้า มีทั้งอิหยังก็คาด มีทั้งของรถเต็มท้ายรถเลยมื้อนั้นน่ะ ข่อยก็แก่ไปแบบนั้นล่ะ ข่อยขี้คร้านขนลงเนาะ มันหลายสิ่งหลายอย่าง ข่อยก็ขับขึ้นไปสอบใบขับขี่แบบนั้นเลยแหล้ว พอขับรถขึ้นไป โอ้ย เจ้าของปานนางเอก มีแต่คนแนมเบิ่งพุ้นแหล้ว <laughs> โอ้ย